สวัสดีครับยังอยู่ใน ชั่วโมงที่เจ็ดสิบสองของการ ค้นหาพระแท้ ตกลงคุณมีความสามารถเพียงพอไหมที่จะไปหา พระที่อยู่ตามแผงพระเนี่ยครับ และเอามาหาเนื้อหาสาระกันแล้วกลับมาเอา เอากลับมาพิสูจน์กันว่าเราตกลงเราสามารถ หาพระแท้ได้หรือไม่ อันนี้เข้าสู่ชั่วโมงที่เจ็ดสิบสองแล้วครับอันนี้ผม นั่งอยู่แล้วก็อัดรีวิวพระนี้ไปให้ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้ส่วนหนึ่งผมก็อยากให้เห็นถึงความตั้งใจครับ อยากให้เห็นถึงความตั้งใจและอีกส่วนหนึ่งคือ อยากให้เห็นถึงความงดงามขององค์พระ ที่ได้มาด้วย อันนี้วันที่หกเมษายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ผมไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า ผมจะวันนี้ผมจะไปหาพระแท้ ตามแผงพระทั่วไป ปรากฏว่าใช้เวลาถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วครับ อันนี้ผมก็ได้พระได้พระที่ ค้นเฟ้นหาคัดแยก ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้ผมว่ามองตาม เนื้อพิมพ์ทรงแล้วผมว่า เนื้อหาเนี่ยสู้กับเซียน สู้กับหลายๆท่านเขาได้ครับผมก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆกัน อันนี้จะเห็นว่านี่เป็น เกศไชโยสมเด็จเกศไชโย พิมพ์ใหญ่เนื้อมุกครับอันนี้เป็นเนื้อมุก อันนี้เป็นเนื้อมุกตำหนิพระมี มีห้าตำหนิผมก็ให้ดู ให้ดูอันนี้จุดไข่ปลา จุดไข่ปลาในฐานที่สอง พิมพ์ พิมพ์เต็มสองข้างครับ พิมพ์จะต้องเต็มสองข้างลักษณะนี้ ก็ เศียรพระครับเศียรพระ ปลายธงสะบัดครับ มีพิมพ์ชำรุดด้านนี้ อันนี้ผมไปดูความงดงามครับ ความตื้นลึกหนาบางเนี่ยผมว่าอธิบายลำบาก เพราะว่า ต้องดูจากอาจารย์หลายท่านที่เขาชี้อธิบายให้ดูผมคงจะไม่มีเวลาไปพูดถึงเรื่องนี้ วงแขนครับ ผิวพรรณของพระครับ นี่ผมรีวิวผ่านแสงไฟ ก็จะดูว่ามีความงดงาม อยู่ในระดับต้นๆครับผม อันนี้ผมให้ดูมวลสารโดยรอบโดยรวมครับ ว่ากันว่า สมเด็จเกศไชโยเนี่ยเราจะหาเม็ดแดงได้น้อย อันนี้ก็เจอครับเจอปะปลายเลย อันนี้ก็เป็นไปตามพิมพ์พระครับอันนี้ ก็ อันนี้ผมต้องยอมรับว่าผมเองภูมิใจมากครับที่ ที่สามารถไป ไปไปแยกพระจากแผงพระทั่วไป มาแล้วก็เอาเนื้อหาเอาพระที่มีเนื้อหาขนาดนี้มาได้ วันนี้ผมก็ไปผ่านแผงพระเดิมอีกพยายามจะหาแบบนี้อีกปรากฏว่าไม่มีครับไม่มีคงมีองค์เดียวนี้แหละครับ คงคงมีองค์เดียวจริงๆ ปลายคลิปนี้แล้วเดี๋ยวฝากเพื่อนๆด้วยครับ เพื่อให้ชมความงดงามกันยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติชมครับ เราจะคุยกันเรื่ององค์พระเราไม่ได้คุยกันเรื่อง เออความความรู้หรือว่าความ ความเก่งกล้าสามารถเราจะคุยกันเรื่องเรื่องเนื้อหา เรื่องประโยชน์ขององค์พระครับเอาองค์พระเป็นเกณฑ์ปลายคลิปเราสวัสดีเพื่อนครับสวัสดีครับ